อ่าเนี่ยฮะอันนี้ก็ทองมาเลยนะครับของพี่ขวดนะอันนี้เป็น blue base ป่ะพี่ขวด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะโอเคแต่หลังฟ้าฟ้าม่วงม่วงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
อันนี้มาเลยธรรมดาป่ะครับ
ทองมาเลธรรมดาครับ
โอเคครับแต่หลังอมม่วงอยู่นะ
อมอมอมแบบน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนิดนึง
ใช่ใช่เหมือนเป็น blue base เหมือนกันนะ
ใช่แต่วันนี้ผมผมใส่ ผมอัดไฟสามดวง
อ่า
ไฟขาวทอง
อันนี้เป็นสายแบบมาเลยดั้งเดิมนะเนี่ย
ใช่
แบบมาเลยคลาสสิก
ครับ หน้าที่รอยเกล็ดที่โดนไม้
อ่าครับผมเข้าใจครับบางตัวชนชนไม้นะนิสัยไม่เหมือนกัน
ยังไม่ขึ้นเลย ครับ
เนี่ยฮะมันเหลือบม่วงนะเห็นนะ
อืมใช่
มาเลยคลาสสิก อ่าดูนกแก้วก็จะมีพวกแซนต้าด้วยนะ
ใช่อย่างละสามตัวครับ
โอ้น่ารักนะแล้วก็มี tiger สวยนะตู้ตู้สวยนะดูสติกเกอร์ของพี่ขวด อันนี้เพลินนะมองแล้วก็มีความสุขนะฮะ
นั่งหลับ นั่งหลับหน้าตู้ได้เลยพี่
อ่าฮะอันนี้ก็
แค่ฟังเสียงน้
นี่ฮะอันนี้ก็เสือตอแรเล็กเหลืองจริงๆฮะอันนี้ เลี้ยงต้องเลี้ยงเหลืองดีกว่านะถ้าดำนี่ดูไม่สวยที่ว่าเสือตอ
ำอ่า ใช่ ใช่
ต้องนี่ฮะลายเล็กของเรา
ใช่กินกินกินอาหารตายเป็นแล้วด้วย
อ่าครับผม
ใช่
นี่แล้วก็พี่ขวดก็มีอินซิกนิสเฮ้ยอันนี้สั้นนี่ฮะ
นั่นครับ
โอ้มีเปียยาวด้วยนะ
อืม
นี่นี่ดูดดูดดูดกระเบนแล้ว
ดูดแบ็ค ดูด Black Diamond
อ่ากระเบน Black Diamond ด้วยนะถ้าก่อนๆราคาโหดมากนะ
ใช่ครับ
สมัยก่อนมีต้องมีสามหมื่นกว่าฮะ
ใช่ตอนนี้เหลืออยู่หกหกเจ็ด
ครับผมแล้วก็
หกพันกว่าบาท
Tiger Shovelnose ตัวนี้โซนนะเนี่ยดูดดูดบ่อยวังเครียด ต้องคอยดูเรื่อยๆนะสวยเลยนะโอ้นี่
ถึงเวลาอาหารพอดี
นะฮะ
เหมือนทุกคนรออยู่
ครับเดี๋ยวดูมุมกว้างเนี่ยสวยนะดูอ่าเนี่ย บางคนชอบดูมังกรแล้วปลาเมดนะเพลินดี
น่าใช่ครับ
อินซิกนิสสวยนะตัวนั้นก็เปียยาวนะ
ใช่ครับ
นี่ฮะดูตัวนี้ เนี่ย เนี่ยสวยนะทรงดีมากเลย
นี่ร้านเฮียยงครับ
อ่าใช่เฮียยงคัดปลาโอเคอยู่ครับ
อ่าปลาปลาก็ปลามังกรก็มังกรเฮียยงครับ
อ๋อโอเคฮะ
ใช่
รู้จักเฮียยงได้ไงฮะเดินไปเจอพอดี
เดินไปเจอพอดี
โอเคฮะเฮียยงเฮียยง
เฮียยง support ทุกอย่างอาหารอาหารให้แถมมาฟรีหมด
ผมก็ไปถ่ายช่องเฮียยงบ่อยนะ
อ่าฮะ
อ่าเคยเห็นอยู่วะ
เคยเห็นเคยเห็น
อ่านั่นแหละนั่นแหละอ่ะโอเคนี่ก็หวัดดีพี่ขวดเจ้าของนะครับโอเคหวัดดีครับอ่านะนักธุรกิจนะครับอ่ะโอเค
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
อ่ะนะสวยมาก โอ้ตู้ฉากก็สวยนะ
ครับ
หงเสือมังกรเลยนะ
ใช่เอาฮวงจุ้ยครับ
เอาฮวงจุ้ยเลยก็เหมือนเป็นนกฟีนิกซ์ก็เปรียบเหมือนหงส์นะ
ใช่
อมตะไม่มีวันตาย แล้วก็เสือมังกรตรงกลางเลยฮะ โอ้ตัวนี้สวยมากครับ ดูแล้วก็เพลินเลยนะครับ มันลงตัวมากนะพี่ขวดมีปลาพื้นก้นกระเบนจริงไหมฮะ
ใช่ครับ
Tiger Shovelnose แล้วก็เมดมังกรน่ารัก
ใช่ปลาเก้าตัว
ก็อยู่ด้วยกันได้นะฮะ
ใช่ครับ
น่ะตัวนั้นซนนะไปไปแทะแล้ว นกแก้วช่วยไล่
<laughs> นกแก้วนี่แสบนะครับ
นะฮะ
แก้วแสบ
นกแก้วไม่กลัวมังกรด้วยนะใช่ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วยใช่ไล่มังกรด้วย
นะฮะ นะสวยๆนะ
นี่นี่ปลาสี่เดือนครับ
ครับผมตัวนี้ถือว่าฟอร์มดีครับ มาเลยแบบดั้งเดิมเลยนะสวยมาก อ่ะอ่าผมเห็นไล่แวบๆ L นี่ L ก็เหลืองสวยดีนะ L หนึ่งหกห้าเผือก นี่ อ่า Shovelnose Insignis ตัวนี้ตัวแสบ
<laughs>
อ๋อ Insignis มีสามไหมนะครับ
สามครับ
อ๋อถ้าถ้าตัวนู้นก็สวย
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งชอบไล่กระเบน
อ่าครับผมใช่ชอบไล่ตอดเห็นแล้ว ต้องคอยดูผมผมก็กระเบนเขาเครียดนะถ้านานๆนะนะ เพราะว่าเมื่อกระเบนเขาจะสูญเสีย
อืม
โอ้ดีนะครับ ตัวนี้มีหมดเลยนะหงเสือมังกร
ครบครับ
ครบนะเสือก็สวยนะเสือตอลายเล็กลายเล็กนี่ได้จากร้านไหนครับเนี่ย
ได้จากฟาร์มที่หาดใหญ่ครับ
อ๋อนะครับ
ใช่นกแก้วก็ฟาร์มที่หาดใหญ่
อ่าครับผม
ส่วนนกแก้วซันต้าร้านเฮียยงครับ
อ่าครับผมนี่อ้วนน่ารักเลยนะ
แน่นๆเลย
แน่นๆเลยนะโห
ดูพุงดูพุง
น่ารักเลยนะฮะร้านเฮียยง ร้านเฮียยงก็ดังเรื่องปลาแดงนะพี่ขวดไม่ไม่ชอบปลาแดง
ครับ คือเลี้ยงเอาฮวงจุ้ย
เอาฮวงจุ้ยนะ
ใช่อยากได้ทองทอง
อ๋อโอเคเข้าใจฮะ
ใช่ <laughs> ตอนแรกก็จะเอาแดงเหมือนกันแต่ว่าเอาฮวงจุ้ยด้วยอะไรเงี้ย
ตู้ก็ใหญ่นะไม่เล็กนะเนี่ยใหญ่
<laughs> ใหญ่ครับ
อ่ะฮะ อ่ะก็ดูแล้วเพลินดีนะครับ ระบบไปก็ดีเลยนะ
ครับเดิน
กองอะไรพร้อมหมดเลยนะกองล่างด้วย
เอ่อเดิน overflow หมดเลยครับ
ครับผมมีพัดลมเป่าอึด้วยนะ
ใช่แต่พัดลมเสียอยู่
อ่าครับผมแล้วก็มีหลอดออกซิเจนใต้น้ำด้วยนะ ม่านใต้น้ำใช่ไหมฮะประมาณนั้น
มาใต้นะ
น่าเจ๋งนะนี่ดูระบบ กองอะไรก็มีหมดนะเห็นไหมอ่าเดี๋ยวดูนี่พี่ขวดเปิดอ่านี่ นะฮะโอ้ครบหมดเลยนะฮะ
ระวังแสง ยู วี
อ่าครับผม เจ๋งนะฮะอันนี้มุมหนึ่งอ๋อยาอะไรมีครบหมดเลยนะยาปลามังกร
ครับ
เนี่ยประมาณนี้นะฮะครบมาก อยู่กันเป็น community tank ได้เลยนะแบบ
ใช่
ดูดูเพลินเลยนะครับ โอ้โหอย่างนี้อยู่บ้านติดบ้านเลยเนี่ย
ใช่ เป็นมุมผ่อนคลายหลังจากเครียดๆครับ
ใช่ครับเขาก็อยู่กันได้สบายหมดเลยนะทุกตัว อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับอ่ะฝากกดไลค์กด sub กดแชร์อันนี้ก็ให้ดูปลาทางบ้านนะของพี่ขวดนะบ๊ายบาย